หลวงตาบุญชื่นใช้มือลูบรถคอหวยแห่ถามเลขทะเบียน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงตาบุญชื่น พระนักปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่นที่เดินทางธุดงค์ผ่านจังหวัดต่างๆ ไม่รับปัจจัยไม่ขึ้นรถรับแค่น้ำดื่มเท่านั้น ไม่ว่าหลวงปู่จะเดินผ่านเส้นทางไหนก็มีประชาชนนะครับ แห่กันมาถวายน้ำเป็นจำนวนมาก รถที่หลวงปู่บุญชื่นลูบนั้นทะเบียน 1855 ย้ำอีกครั้งนะครับ 1855 นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ชื่อว่านะครับ ได้โพสต์นะครับคลิปหลวงตาบุญชื่นนะครับ ได้ระบุข้อความว่ารถคันนี้ของใครไม่รู้แต่รู้ว่าโชคดีมากๆ ท่านได้เดินลูบรถพระธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าไม่รับปัจจัยรับแต่น้ำ คลิปนี้ตอนมาจังหวัดจันทบุรีของหลวงตาบุญชื่น ครับนี่ก็เป็นข้อความที่นะครับโพสต์ดังกล่าวจาก TikTok นะครับ แล้วแอดนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ